หน่วยที่สอง การใช้ถ้อยคำ การสื่อสารผ่านเสียง เสียงเป็นหัวใจของภาษา เพราะภาษาทุกภาษาใช้เสียงพูดเป็นสื่อในการสื่อสาร มนุษย์ใช้อวัยวะออกเสียงได้มากมาย มนุษย์กลุ่มหนึ่งจะเลือกเสียงมาใช้เพียงจำนวนหนึ่ง ภาษาแต่ละภาษาจึงมีเสียงต่างกัน ภาษาไทยมีการกำหนดเสียงที่ใช้อยู่ สาม ประเภทตามลักษณะของเสียงดังนี้ หนึ่ง เสียงพยัญชนะ สอง เสียงสระ สาม เสียงวรรณยุกต์ หนึ่ง เสียงพยัญชนะ จำแนกเป็นสองประเภท ได้แก่ เสียงพยัญชนะต้นและเสียงพยัญชนะท้าย หนึ่งจุดหนึ่ง เสียงพยัญชนะต้น คือเสียงที่ปรากฏหน้าสในพยางค์หนึ่ง เสียงในภาษาไทยทุกพยางค์จะขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะต้น ซึ่งอาจจะปรากฏเป็นเสียงพยัญชนะต้นเดี่ยว หรือพยัญชนะควบกล้ำดังนี้ พยางค์ที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะต้นเดี่ยว คือพยางค์ที่ออกเสียงพยัญชนะต้นหนึ่งเสียง เช่น คำว่า ตา ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะต้นปคำว่า แก้ว ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะต้นกคำว่า ฐาน ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะต้นทอ พยางค์ที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะควบกล้ำ คือพยางค์ที่ออกเสียงพยัญชนะต้นสองเสียงติดต่อกัน พยัญชนะที่นำมาควบสามเสียงได้แก่ ร ล และว เช่น คำว่า ปราก ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะต้น ปรคำว่า กวาง ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะต้น กว หนึ่งจุดสอง เสียงพยัญชนะท้าย คือเสียงพยัญชนะที่สามารถปรากฏตามหลังสระมีเก้าเสียงดังนี้ สอง เสียงสระ คือเสียงที่เปล่งออกมาจากลำคอโดยตรง ไม่ทำให้อวัยวะเหนือเส้นเสียงขึ้นไป สั่นสะบัดมีการเปลี่ยนแปลงรูปริมฝีปากและระดับของลิ้น ทำให้ลมที่ออกมาไม่ถูกกัก หรือถูกบีบจนเกิดเป็นเสียงเสียดแทก เสียงสระในภาษาไทยมีสองประเภทคือ สระเดี่ยว สระประสม สองจุดหนึ่ง สระเดี่ยว สระที่ออกเสียงจากอวัยวะในช่องปากเพียงตำแหน่งเดียวตลอดเสียง มีทั้งหมด สิบแปด เสียงได้แก่ สระเดี่ยวเสียงสั้น อะ อิ อือ อู เอ แอ อ เออ โอ สระเดี่ยวเสียงยาว อะ อิ อือ อู เอ แอ อ เออ โอ สองจุดสอง สระประสม คือสระที่ออกเสียงจากอวัยวะที่ใช้ออกเสียงมากกว่าหนึ่งตำแหน่ง เมื่อออกเสียงจากอวัยวะตำแหน่งหนึ่งแล้วเปลี่ยนไปอยู่ในอีกตำแหน่งหนึ่ง ในภาษาไทยมีสามเสียง ได้แก่ เอาเกิดจากสระอู ประสมกับอา เอือเกิดจากสระอือประสมกับอา เยเกิดจากสระอีประสมกับอา สาม เสียงวรรณยุกต์ คือเสียงระดับสูงต่ำในพยางค์หรือคำ ในภาษาไทยมีห้าเสียงดังนี้ เสียงวรรณยุกต์สามัญ เป็นเสียงวรรณยุกต์ระดับกลาง เช่น ปลาแพจิงยาว เสียงวรรณยุกต์เอก เป็นเสียงวรรณยุกต์ระดับต่ำ เช่น สุ่มหลุด อาบเสี่ยง เสียงวรรณยุกต์โท เป็นเสียงวรรณยุกต์เปลี่ยนระดับแบบเปลี่ยนตก เช่น ค่ายาก วอกแวก ล่า เสียงวรรณยุกต์ตรี เป็นเสียงวรรณยุกต์ระดับสูง เช่น เชิดรู้คิดนับ เสียงวรรณยุกต์จัตวา เป็นเสียงวรรณยุกต์เปลี่ยนระดับแบบเปลี่ยนขึ้น เช่น ขาเดียวหนามสวย การสื่อสารโดยการใช้คำและความหมาย คำเป็นหน่วยหนึ่งในภาษาที่มีความหมาย เจ้าของภาษารู้จักและใช้ในการพูดและการเขียน การเรียนรู้คำจึงเป็นการเรียนรู้รากฐานของภาษาทั้งระบบ เนื่องจากในการสื่อสารจะใช้คำเพียงคำเดียว สื่อความหมาย หรือจะนำคำหลายคำมาเรียงร้อยกันเป็นข้อความเพื่อการสื่อสาร ในการสื่อสารควรให้ความสำคัญ สอง ประการได้แก่ การเขียนสะกดคำให้ถูกต้อง และการเลือกใช้คำให้ถูกต้องตามความหมาย การเขียนสะกดคำให้ถูกต้อง ปัญหาการเขียนสะกดคำไม่ถูกต้องเป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้การสื่อสารไม่มีประสิทธิภาพ เพราะอาจทำให้เข้าใจความหมายคลาดเคลื่อน และยังแสดงถึงความไม่รอบคอบของผู้ส่งสารด้วยปัญหาการเขียนสะกดคำผิดมักเกิดขึ้นจากความสับสนที่จะเลือกใช้พยัญชนะสระและวรรณยุกต์ เพราะคำอ่านบางคำสามารถใช้พยัญชนะต้นหรือพยัญชนะท้ายหลายตัวมาเขียนให้เกิดคำอ่านแบบเดียวกันได้ รวมทั้งอาจเกิดจากการใช้แนวเทียบในการสะกดคำผิดและการออกเสียงผิด การเขียนสะกดคำจึงควรตรวจสอบความถูกต้องอยู่เสมอ โดยเฉพาะการเขียนพยัญชนะต้น พยัญชนะท้าย สระวรรณยุกต์และตัวการันต์ผิดดังตัวอย่าง พยัญชนะต้นที่มักจะเขียนสะกดคำผิดมีหลายคำ เช่น พยัญชนะท้ายที่มักจะเขียนสะกดคำผิดมีหลายคำ เช่น สระที่มักจะเขียนสะกดคำผิดมีหลายคำ เช่น วรรณยุกต์ที่มักจะเขียนสะกดคำผิดมีหลายคำ เช่น ตัวการันต์ที่มักจะเขียนสะกดคำผิดมีหลายคำ เช่น นอกจากนี้ การเขียนสะกดคำทับศัพท์ที่มาจากภาษาต่างประเทศเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะต้องมีความรอบคอบในการเขียน เนื่องจากการทับศัพท์จากภาษาหนึ่งเป็นอีกภาษาหนึ่ง จะให้ความสำคัญกับรูปเขียนและเสียงจากภาษาเดิมด้วย โดยพบคำที่มักเขียนสะกดคำผิดดังนี้ การใช้คำให้ถูกความหมาย การเลือกใช้คำให้ถูกความหมายมีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้การสื่อสารสัมฤทธิ์ผล เพราะคำในภาษาไทยหลายคำมีความหมายคล้ายกัน และใช้ในบริบทใกล้เคียงกัน ส่งผลให้เกิดความสับสนและใช้คำผิดความหมาย ดังนั้น ในการสื่อสารจึงควรพิจารณาความหมายของคำกับบริบทที่ใช้ให้ถูกต้อง ควรทำความเข้าใจกับความหมายของคำ โดยเฉพาะคำที่อยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน ดังตัวอย่างต่อไปนี้